สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ วันนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แถวๆพระประแดงครับ นี่ดูบรรยากาศเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม ครับ นี่เป็นสะพานภูมิพลครับ สวยงามมากครับผม นี่ ครับ ฝั่งนี้ก็เป็น ฝั่งพระประแดงนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่ง สมุทรปราการนะครับ นี่ก็ เรือนี่ก็ ครับ เรือสินค้านี่ครับเนี่ย นี่เรือสินค้าก็ไปนู่นครับ
เห็นไหม ไม่ลงไปไหนอะ
นี่ก็จะเป็นโป๊ะนะครับ เป็นไม่ใช่โป๊ะเป็นแพ เป็น เรียกอะไรครับเป็นชานชาลา เป็นท่าเรือครับ เขาเรียกเป็นท่าเรือ พอเรือก็มาก็จะมาจอดตรงนี้ครับ นี่ครับไปแล้ว อันนี้ก็ ฝั่งนู้นครับ ก็จะเป็นอ่าวไทยนะครับ ลงทะเลครับผม
ตายนะ
นู้นครับอันนี้เป็น อันนู้นเป็นเรือ สินค้านะครับ นู่นไปอ่าวไทยนะครับ ไปข้ามฝั่งครับ เรือข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งหรือข้ามฟาก <laughs> นี่ครับ บรรยากาศครับผม บรรยากาศโอ้ยสะพานภูมิพลสวยงามครับ นี่ครับอันนี้เป็น นี่ก็เป็นแพนะครับ เขาเรียกว่าโป๊ะครับโป๊ะที่ ขนรถขนมอเตอร์ไซค์ข้ามฝั่งครับเนี่ยอันนู้นนะครับ นี่ครับข้ามไปฝั่งนู้น มันจะมี เนี่ย เป็นท่า นี่ครับ อันนี้ไปเป็นท่าเรือครับท่าเรือนี่โป๊ะ ก็จะจอดแล้วก็จะมอเตอร์ไซค์รถยนต์เขาก็จะขับไปเลยครับ เขาก็จะขับขึ้นไปเลย ครับ บรรยากาศดีครับเย็นสบายครับ ไม่ร้อน บรรยากาศสุดยอด ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต่อสระแก้วด้วยนะครับสวัสดีครับ